สวัสดีค่ะทุกคนเราวันนี้เราก็ก็ชื่อช่องมิลินนะคะ ต่อไปก็เราซื้อนี้มาค่ะนี่เป็นเครื่องแต่งหน้านะตรงนี้เขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย เราก็เปิดฝาแล้วนะคะ นี่ค่ะมีสีแดงทั้งสีเหลืองทั้งสีม่วงทั้งสีชมพูทั้งสีน้ำเงินนะคะ นี่มันจะมีหลายแบบมากเลยนะคะ เราเริ่มจากคนนี้ดีกว่า แล้วก็จะทาอะไรอาชิโดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำหน้าให้เจ้าหญิงนะคะ แล้วก็มาระบายสีกันก่อนเลย อันนี้คือแบบระบาย โอ้โห ใช้เวลานานมากก็แกวกะกระแบะจะหมดก่อนค่ะระบายนี้เลย ระบายแบบสวยงามนะคะ เราระบายเป็นสีฟ้าเนี่ย คือแบบเราระบายเป็นสีฟ้า อันนี้เขาแต่งสีขาวกันหมดเลย เขาก็จะลงสีมาแค่ผิวเนื้อเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ อันนี้เป็นรอยนิดหนึ่งไม่เป็นไร